สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็เหรียญหลากหลายรายการนะครับ ที่ผมทำคลิปรับซื้อออกไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ รับชมแล้วก็ได้ตรวจสอบเหรียญของตัวเองก่อนนะครับว่า มีเหรียญ ที่ตรงตามที่ทางช่องผมรับซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเหรียญที่ตามที่ผมรับซื้อนะครับ ย้ำว่าถ้าตรงตามที่ SaranromCoinChannel รับซื้อนะครับ ส่งรูปเหรียญมาได้นะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ saranrom888 นะครับ ไลน์ ID ผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ จนจบคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงการเพิ่มมูลค่าของเหรียญนะครับ เงิน 10 บาท เพิ่มขึ้น มากกว่าราคาหน้าเหรียญได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มี โชคดีนะครับ วันนี้ มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ เอาเหรียญมาขายให้ผมนะครับ ก็เคยนำเหรียญมาขายผม 3-4 ครั้งแล้วนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เอาเหรียญมาขายให้ผมอีกนะครับ ยอดเงินนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญนะครับ แค่ 360 บาทนะครับ เนี่ยกองเนี่ย ถ้าคิดเป็นตัวเงินนะครับ <coughs> ถ้าคิดเป็นตัวเงินจริงๆนะครับ ก็แค่ 360 บาทนะครับ แต่ว่า นำมาขายให้ผมได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ หลายๆท่านดูหน้าปกคลิปแล้วก็น่าจะรู้แล้วนะครับ 360 บาท ได้เงินกลับไปถึง 7,000 บาท นะครับกำไร 6,000 กว่าบาทเลยนะครับ ถ้ามีเหรียญแบบนี้แล้วก็นำมาขายนะครับกำไร 6,000 กว่าบาทเลยนะครับ เหรียญที่ได้จากการยังไงอ่ะ การเก็บการแบบการสังเกตนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ มีเหรียญ10 บาท 31 เหรียญ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ31 เหรียญนะครับ วางยังไงดี นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเหรียญ10 บาท ปีอะไรครับ 2541 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้ 10 เหรียญนะครับ นับ 10 เหรียญก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญ10 บาทธรรมดานะครับ เพิ่มมูลค่าได้ถึง 80 90 100 บาทนะครับ เพิ่มหลายเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่พบเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ถ้าใครสังเกตใครได้เหรียญแบบนี้มาก็พลิกดูสักนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นปี 41 หรือว่าเป็นปีอื่นๆที่ทางช่องผมรับซื้อก็สามารถขายได้นะครับ เดี๋ยวนับให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะครับ อันนี้คือ ผมอาจจะออกไปธุระข้างนอกแล้ว แต่พี่เขามาเจอผมพอดีนะครับ แล้วก็เอาเหรียญมาให้ผมดูแล้วก็ ซื้อเลยนะครับ อันนี้ <laughs> ซื้อแบบ ซื้อแบบรับเงินสดไปเลย ก็ไม่เชิงว่ารับเงินสดนะครับ เพราะผมก็โอนเข้าบัญชีนะครับ ผมจะไม่ค่อยพกอยู่แล้วนะครับ เงินสด ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้จ่ายสด ส่วนใหญ่จะโอนเข้าบัญชีนะครับ อันนี้ 10 แล้วนะครับ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 แล้วนะครับ เดี๋ยวดูที่ 360 ไหมนะครับ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 เหรียญนะครับ เหรียญ10 ปี 41 31 เหรียญนะครับ 31 เหรียญก็เท่ากับ310 บาทนะครับ 310 บาท แล้วอันนี้เป็นเหรียญ5 เหรียญ5อีก 10 เหรียญนะครับ เหรียญ5อีก 10 เหรียญนะครับ ก็50 บาทนะครับ เหรียญ5มูลค่า 50 บาทนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเพิ่มมูลค่าได้ถึงเหรียญละ 400 นะครับ 400 ถึง 420 นะครับ นี่นะครับ ก็คือเหรียญ5 บาทปี 46 นั่นเองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่นะครับ 10 เหรียญนะครับ 10 เหรียญก็เท่ากับ 50 บาทนะครับ 50 บาทนะครับ แค่ 50 บาท เพิ่มมูลค่าได้ถึง 4,000 4,200 นะครับ ก็มีแบบนี้ก็คือขายได้ทันทีนะครับ อันนี้คือผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เหมือนกับว่าการเก็บของแบบเนี้ย อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ การเก็บเหรียญพวกนี้นะครับเป็นเหรียญในกลุ่มที่ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาไม่สูงมากแล้วก็ราคาไม่ถูกมากนะครับเหมือนเหรียญ5ปี46แบบเนี้ย นะครับคุณลุงท่านนี้ ขอเรียกว่าคุณลุงหรือคุณพี่ดีคุณลุงดีกว่านะครับคุณลุงท่านนี้นะครับแกบอกว่า ตอนแกสะสมอ่ะ แกซื้อมานะครับเหรียญละ500บ้าง400บ้างนะครับตัวนี้นะครับก็บางครั้งการขายนะครับในเมื่อเราเก็บไว้พอสมควรแล้วอ่ะนะครับถึงจุดจุดหนึ่งถ้าเราขายมันก็คือแบบราคามันก็ไม่ได้ตกไม่ได้ร่วงมากนะครับเหมือนกับบางทีถ้าเราซื้อเสื้อผ้าเก็บหรือว่าอะไรแบบเนี้ย อาจจะขายไม่ได้ราคาเท่านี้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือตัวเนี้ย สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับเหรียญ5บาท ปี46หรือว่าเหรียญ10บาทปี41นะครับถ้าสมมุตินะครับอันนี้คือเรื่องสมมุตินะครับถ้าสมมติว่าคุณลุงท่านนี้เอาเหรียญ10ปีพศอื่นๆเอาเหรียญ5ปีพศคนอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ปี46หรือปี40นะครับเพราะว่าผมรับซื้อแค่ปี46กับ40ถ้าคุณลุงเก็บเหรียญสมมุติว่าเก็บเหรียญ10เหรียญสมมุติว่าเก็บเหรียญ5บาท ปีที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเก็บไว้เป็น100เหรียญเลยนะครับ แล้วคุณลุงท่านนี้สมมุตินะครับว่าหวังว่าขายแล้วจะได้เงินแต่พอมาขายจริงๆก็คือกลับไม่ได้เงินเพราะอะไรครับเพราะว่าผมไม่ได้รับซื้อผมจะรับซื้อแค่หลักๆพวกนี้อันนี้คือตัวอย่างเปรียบเทียบแสดงให้เห็นว่า ถ้ามีเหรียญแบบเนี้ย ในเวลาที่เราต้องใช้เงินนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญกลุ่มที่ มีความนิยมแล้วก็ซื้อขายกันได้เลยวันนี้นะครับ ซื้อขายกันได้เลยวันนี้นะครับอยากใช้เงินวันนี้ก็คือเอาเหรียญมาเลยนะครับแบบนี้คือขายได้แน่นอนนะครับราคาขาดทุนหรือกำไรก็คือมันเป็นอีกเรื่องนึงแต่ก็คือมันขายได้แน่นอนนะครับสำหรับเหรียญ5บาทตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือ ผมขออธิบายให้ชัดๆเลยนะครับ5บาทถ้าดูที่ปีพศนะครับผมรับซื้อแค่ปี46กับ40นะครับปีอื่นๆที่ช่องอื่นๆบอกว่าอนาคตจะมีราคานะครับอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ส่งมาขายผมวันนี้ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะผมรับซื้อแค่ปี46แล้วก็ปี40เท่านั้นนะครับช่องไหนทำคลิป ส่งไปขายช่องนั้นอันนี้คือชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ก็มันหลักการง่ายๆอ่ะผมไม่ได้ทำคลิปจะส่งมาขายช่องผมก็ไม่ได้นะครับก็คืออันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับกลับมาสู่เรื่องนี้นะครับนี่นะครับ เหรียญ10บาท31เหรียญ เท่ากับ310บาทนะครับบวกกับเหรียญ5บาท10เหรียญบวกอีก50เงิน360บาท นะครับเงิน360บาทใช้ หยอดตู้ใช้ซื้อของใช้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ได้แค่360บาทนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เงิน360บาทมันเป็นปีพศที่ผลิตน้อยแบบนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่เงิน360 บาทเป็นปีพศที่ผลิตน้อยเหมือนเหรียญ5ปี46เหมือนเหรียญ10ปี41นะครับราคาเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะครับ ชุดนี้จาก360ผมซื้อมา 7,000 บาท นะครับ 7,000 บาท โอนทันทีนะครับไม่ได้จ่ายสดนะครับโอน นับเสร็จเช็คเสร็จขอเลขบัญชีแล้วก็โอนเข้าบัญชีเลยต่อหน้าต่อตาเลยนะครับก็คือโอนเข้าบัญชีเลยนะครับนี่นะครับก็อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญกลุ่มที่ผมรับซื้อนะครับแล้วก็ผมอยากจะแนะนำว่า พ่อค้าแม่ค้ารุ่นใหม่ๆที่อยาก จะค้าขายตัวเนี้ยนะครับลองพิจารณาดูเหรียญกลุ่มหลักๆพวกนี้นะครับเพราะว่าเหมือนเราอาจจะเล่นหลายกลุ่มนะครับ เหรียญหลักๆเราก็เล่นแล้วก็เหรียญที่แบบ แนวโน้มอนาคตจะมีราคาอันนั้นเราก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บตามกำลังนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเล่นเร็วๆอยากได้กำไรวันนี้เลยเราก็ต้องมองหาเหรียญพวกนี้ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูก็คือแบบ อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไงอะ <laughs> มันด้วยอากาศร้อนด้วยแล้วก็พอดีแบบ มันฉุกละหุกนะครับคลิปนี้มีพัสดุอีกประมาณ 5-6 กล่องที่ผมยังไม่ได้แกะนะครับก็เลย มาแกะมาทำคลิปตัวนี้ก่อนนะครับที่แบบเฉพาะหน้านะครับนี่นะครับ ก็ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับขายได้เลยนะครับขายได้จริงๆนะครับยังมีส่งมาอีกนะครับเหรียญ5ปี46ยังมีส่งมาเรื่อยๆนะครับ ท่านละเหรียญ2เหรียญก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูรีวิวของทางช่องผมแล้วกันนะครับ ว่าได้เหรียญมาจากที่ไหนบ้างยังพบเจออยู่ไหมหรือว่า ไม่มีใครส่งมาขายแล้วนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับผมก็ จะมานำเสนอเรื่องราวของเหรียญแบบนี้นะครับสลับสับเปลี่ยนกับ แนวคิดความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญหรือว่ารีวิวเหรียญอัปเดตใหม่อะไรแบบนี้ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือผมจะมาทำพวกนี้ให้เห็นว่า ยังมีเหรียญยังเข้ามาเรื่อยๆยังพบเจออยู่เรื่อยๆนะครับชุดนี้นะครับคือ ขายได้เลยผมซื้อมาผมสามารถ ส่งให้กับแม่ค้าได้เลยทั้งหมดนี้เลยผมไม่ต้องขายปลีกก็ได้นะครับคือมีคนพร้อมที่จะซื้อนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมนะครับขายจริงๆคือผมขายได้ไม่เกิน5นาทีคือขายหมดเลยชุดนี้มีคนเอาแน่นอนนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมน่าจะไปแบ่งปันให้กับ FC ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ น่าจะ ขายช่องนั้นนะครับแต่ว่า คลิปของช่องสลานลมอาจจะออกมารีวิวช้ากว่าช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็คือถ้า เพื่อนๆอยากซื้ออยากอะไรก็ติดตามไว้นะครับช่องผู้ชายขายเหรียญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคลิปบางคลิปเหรียญบางเหรียญผมจะเผยแพร่ก่อนช่อง SaranromCoinChannel นะครับเพราะว่า ช่อง SaranromCoinChannel เนี่ยมันมีคลิปค่อนข้างเยอะนะครับจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนวันเนี้ย บันทึกคลิปวันที่ 12 นะครับ ตรงกับวันแม่ คลิปนี้อาจจะได้เผยแพร่วันที่ 13 หรือ 14 ก็ยังไม่แน่นะครับ ก็ลองติดตามทั้ง 2 ช่องนะครับ จะได้ไม่พลาดกับรายการเหรียญที่มารับซื้อแล้วก็รายการเหรียญที่จะขายออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> พูดยาวเลยนะครับ กับเหรียญที่ได้มานะครับ อันนี้ 41 หมดนะครับ ที่ผมนับให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปี 46 หมดเลยนะครับ เนี่ยยังพบเจออยู่ นี่ก็ยังพบเจออยู่นะครับ คุณลุงบอกว่าที่เอามาขายบอกว่าตัวนี้น่าจะได้กำไรกว่า เพราะว่าตัวนี้คุณลุงเขาเก็บมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ราคาแบบยังไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้อาจจะ ขายไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางเหรียญคุณลุงก็ซื้อมาในราคา 500 450 500 อะไรแบบนี้นะครับ ก็ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่า เราจำเป็นต้องขายนะครับ เหมือนผมอะขายขาดทุนผมก็เคยขายบ่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ผมซื้อจะกำไรหมดนะครับ เพราะว่าการเก็งกำไรการอะไรของเรา มันก็ไม่ได้แม่นยำเสมอไปนะครับ บวกกับ บางอย่างเราต้องใช้เงินหมุนในการซื้อชุดอื่นนะครับ บางชุดที่ มันจำเป็นต้องขายนะครับ ขายขาดทุนผมขายบ่อยนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยขายขาดทุนนะครับ ก็มันเป็นเทคนิคของการค้าการปล่อยของเงินหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ยังไงอ่ะเพื่อให้ธุรกิจของเราอยู่รอดนะครับ บางอย่าง ก็มีกำไรมีเสมอทุนแล้วก็มีขาดทุนนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะครับ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะรู้นะครับ ผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับกำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับ แต่ก็คือช่วงนี้ผมจะเน้น ไม่เสี่ยงกับเหรียญที่ผมขายยากนะครับ ผมขาดทุนมาเยอะแล้ว <laughs> ผมจะไม่ค่อยเสี่ยงกับการขาดทุนอีกนะครับ เพราะว่า มันจะเสียเวลานะครับ รายการรับซื้อของผมก็อาจจะไม่หลากหลายเหมือนกับช่องใหญ่ๆระดับประเทศนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับว่า ซื้อเฉพาะบางรายการนะครับ ที่ผมพอจะขายได้มีกำไรนะครับ เพราะว่าขาดทุนขึ้นชื่อว่าขาดทุนไม่มีใครอยากทำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องเล็กๆของผมนะครับ SaranromCoinChannel ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> พูดยาวเลยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อน สวัสดีครับ